อ้าวสวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในรายการชี้ช่องจนประจำส่งท้ายปี 2022 กันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่กันในWinter Sale นะครับ ประจำปี 2022 นะครับ ก็ จริงๆผมมาทำคลิปนี้มันค่อนข้างช้าไปนิดหนึ่งนะ งานมันมีตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 5 มกราคมนะ 22 ธันวาถึง 5 มกราคม ถ้าเอา ตามเวลาเมืองไทยก็ 23 จนถึงวันที่ 6 นะครับ ตัวประมาณ 10 โมงโดยประมาณนะครับ ก็ อันนี้ค่อนข้างนานนิดนึงนะ ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่หมดก็สามารถไป ตามไปซื้อเกมเซลกันได้นะครับผม ส่วนยังมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเป็นเกมส่งท้ายปีเนาะ ก็มันลดค่อนข้างเยอะทีเดียว ถ้าไม่ใช่เกมอะไรที่มันออกภายในไตรมาสสุดท้ายของปี 2022 นะครับ ก็เป็นอะไรบ้างเราไปดูกันนะครับ ไหนดูซิ Ready or Not นะครับ เกมสงครามโคตร tactical สมจริงนะครับ ก็ ลด 25% นะฮะ Elden Ring อยู่ใน wish list ผมนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันต่ำกว่าพันผมถึงจะซื้อนะครับ ผมก็รออยู่นะฮะ Forza Horizon นะครับ ก็หลายตังค์อยู่นะ แต่ก็ เกมมันแพงอะลด3ก็ยังแพงอยู่ดีนะฮะ Hell Let Loose เกมนี้เป็นเกม FPS World War II นะครับ อารมณ์ประมาณ Battlefield 5 นะครับ แต่ว่า คนละค่ายนะ แล้วก็รีวิวค่อนข้างดีนะครับผม มาเกมสงครามแบบสมจริงครับ ลด 75% นะฮะInsurgency Sandstorm ลด 50 ลดเยอะนะ ครึ่งราคานะครับFallout 76 ลดเยอะมากเป็นเกมเสียตังค์นะครับ MMO นะครับ ผมไม่แนะนำนะ ถ้าเอาความเห็นส่วนตัวนะครับผม Hunt Showdown นะครับ เกม Co-op ล่านะครับPCV1 นะครับ ถ้ามีเพื่อนก็แนะนำไม่มีก็ไม่แนะนำ <laughs> อันนี้บอกเลยนะครับ Dread Hunger นี่ไม่เคยเล่นนะ แต่ Multiplayer Survivor นะ คิดว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ Sekiro นะฮะ ใครเป็น ชอบเกมตระกูล Souls-like นะครับ โคตรยากนะครับ ก็แนะนำเลยลด 50% นะ ลดเยอะนะ ก็ยากอยู่นะ ผมเคยเห็นคนเล่นละโคตรยากนะครับเกมนี้ For Honor เกมสำหรับจอมยุทธนะฮะเหล่าชาวยอดฝีมือทั้งหลายนะครับบอกว่าตอนนี้คนธรรมดาไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ยอดฝีมือนี่ที่อยู่ในเกมนะครับ ก็ไม่เหมาะกับมือใหม่นะ Iron Heart of Iron ไม่ใช่ Iron Heart Heart of Iron นะครับ เกมวางแผน Turn Based นะครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 นะลด 75% นะ น่าเล่นเหมือนกันนะครับ เป็นเกมวางแผนที่ดีเกมหนึ่ง Soulstone Survivor นะครับ อารมณ์ประมาณ Vampire Survivor แหละ เป็นเกม Bullet Hell นะครับ Action Roguelite นะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าเนี่ยเข้าไปดูเนี่ย เกมมันไม่แพงด้วยลด 10% มันก็ยังถูกอยู่ดีนะครับภาพไม่เลวนะภาพไม่เลวเลยนะครับผมคิดว่าจะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าพอเป็นเกม Bullet Hell ปุ๊บเนี่ยมันเล่นยากนะก็ยากนิดนึงนะครับผมก็ใครชอบเกมแนวนี้ก็ลุยได้เลยนะครับ Shadow of War นี้ Middle Earth นะครับเป็น Parody นะที่ไม่ใช่เนื้อเรื่องหลัก Non Canon นะครับก็ลด 85% สนุกดีนะถ้าถามผม Nioh นะฮะ เกม Souls-like นะครับผม ก็ใช้ได้นะแต่ถ้าถามผมผมชอบ Sekiro ผมว่า Sekiro มันดีกว่านะครับแต่คนก็เล่นเยอะนะ Nioh เนี่ย Age of Empire เกมวางแผนนะครับผมก็ใช้ได้นะฮะ อื่นไหนดูซิ Doom นะฮะDoom Eternal นะ ลด 75% น่าสนใจนะผมอยากเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ Warhammer อันนี้ Dark Tide คือเกมเพิ่งออกไม่แปลกหรอกที่มันยังไม่ลดนะฮะยังราคาเต็มอยู่ 1,500 นะครับผมแต่นอกนั้นก็เริ่มลดแล้วนะครับ Hitman Man Man ลดไป 65% นะฮะผมยังไม่ได้เล่นเลยเกมนี้ขี้เกียจเล่นนะฮะ เล่นยากเลยใช้เวลานะครับ FIFA ลด 60% นะฮะไม่ใช่แนวผมก็เลยไม่เล่นแต่ว่าลดเยอะนะ 60% นะครับ Elder Scrolls ลด 70% ขึ้นไปนะครับลดเยอะนะ ออนไลน์นี่มันคือเกมพวก MMO นะครับผมไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่ผมก็เลยไม่เล่นนะก็ใครชอบ MMO ก็ซื้อได้เลยนะครับลดเยอะอยู่ Total War ลดWarhammer อันนี้เป็นคือตระกูล Total War นี่เป็นเกมวางแผนนะครับผมก็ลดเยอะอยู่นะแต่ไอ้ Warhammer เนี่ยเหมือนกับมันเพิ่งออกไงมันก็เลยลดไม่เยอะนะครับผม Star Wars นะครับ Jedi Fallen Order ลด 88% นะครับ ภาคใหม่กำลังจะมานะผมเล่นแน่นอนนะJedi Survivor นะครับผมนะฮะ รอเลยนะ Age of Empire นะครับเกมวางแผนเหมือนกันนะครับลดเยอะอยู่นะ ไอเวอร์ชัน5นะ จริงๆมีอีกเกมหนึ่งนะถ้าเกมแนวเนี้ยแต่ชื่อที่ชื่อคล้ายๆกันมันชื่อ Empire Earth ผมชอบแนวนั้นมากกว่าเสียดายมันไม่ออกภาคต่อแล้วนะครับ เสียดายมากนะฮะ ถัดมาไหนดูซิ Far Cry นะครับแฟรนไชส์โห bundle ทั้งแผงลด 77% นะครับเหลือ1,000 กว่าบาทนะได้ทุกภาคเลยซึ่ง ถ้าถามผมนะผมมีหลายภาคแล้วก็เลยไม่สนใจเท่าไหร่ Far Cry 5 นะครับ In Library นะฮะFar Cry New Dawn ลดเหลือ300นะโหโคตรถูกเลยนะ Monster Hunter อยากเล่นนะแต่ไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะครับมันคือมันเป็นเกมฟาร์มอ่ะผมรู้สึกว่าเกมฟาร์มช่วงนี้มันใช้เวลาเยอะไปหน่อยผมก็เลยไม่สนใจนะครับ Borderlands เดี๋ยวขี้เกียจเล่นนะครับผมอยากเล่นเหมือนกันนะแต่ก็น่าสนใจอยู่นะครับ อาจจะซื้อนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ Need for Speed ก็น่าสนใจแต่ว่าผมตั้งแต่ผมขับรถของจริงผมไม่ได้เล่น Need for Speed เลยเพราะว่า <laughs> รู้สึกว่า อาจจะกลัวจะแยกความจริงกับเกมไม่ออกนะผมก็เลยเลิกนะครับผม Resident Evil นะ เดี๋ยวภาคใหม่กำลังมานะครับ ผมมีเกือบทุกภาคแล้วแหละนะฮะ Halo Final นะฮะ ภาคใหม่กำลังจะมานะ Witcher อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ นี่ผมมีแล้วนะ Wild Hunt แต่เดี๋ยวรอภาคใหม่ที่กลับมันปรับกราฟิกอ่ะค่อยซื้อใหม่นะครับ Battlefield เกมหลังหักที่ผมมีทุกภาคนะครับ หลังหักทุกภาคแม่งห่วยจริงๆนะฮะ Tom Clancy Division นะฮะภาค Division 2 ผมไอ้นี่เพิ่งจบไปไอ้ DLC อันล่าสุดนะ เดี๋ยวรอภาครอ DLC ต่อนะครับผม แล้วไม่มีอะไรอ่ะ เกมพวกนี้ก็คือเกมที่ผมมีอยู่แล้วนะก็ยังไม่ได้เล่นจบให้หมดนะ Hades เนี่ยอยากเล่นอยู่เหมือนกันนะ ภาคใหม่กำลังจะมานะ อยากเล่นอยู่นะครับ Devil May Cry เนี่ยน่าเล่นนะครับผม อยากเล่นเหมือนกันนะอันเนี้ย Under Lily นะฮะ เอ๊ะนะเกมเป็นยังไง ขอดูเกมเพลย์หน่อยสิ เขาบอกเป็น roguelite นะฮะ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่น่าสนใจนะ มันไม่แพง ลดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นผมคนพวกนี้ผมรู้สึกอยากเล่นเกม platformer มากขึ้นนะครับผม ไหนดูซิ โห Modern Warfare เอาไว้ก่อนนะ <laughs> ลด 15% ก็ยังแพงอยู่ดีนะผมว่า ไหนดูซิ The Ascent นะฮะ อันนี้อาจจะเอาไว้ก่อน Valkyrie เขาบอกมันค่อนข้างโบราณนะ ก็เลยไม่เอาเท่าไหร่นะครับ ไม่สนเท่าไหร่ Grim Dawn อยากเล่นนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้ามี Diablo นะฮะกำลังจะออก Dismantle Underworld นะ DLC หรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย มีด้วย เกมหลักผมยังเล่นไม่จบเลยนะครับ โอเค แต่ไว้ก่อนอะเกมหลักยังเล่นไม่จบเลยขี้เกียจเล่นนะฮะ เกมเยอะมากเล่นไม่หมดนะฮะ โห ลดเยอะมากอะPandemic เกมมวยปล้ำ Grim Dawn Grim Dawn DLC เนี่ย ผมยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า DLC มันเยอะ <laughs> Grim Dawn DLC เยอะมากนะครับ โอ้ Modern Warfare 2มีแพ็คด้วย ไม่เอานะฮะ God of War นี่ก็ลดเยอะจนน่าซื้อเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมอาจจะซื้อนะ เดี๋ยวขอดูอีกทีนะครับ The Forest ผมก็ซื้อไปแล้วนะครับ โอ้โห หลายเกมนี่น่าซื้อไปดอง <laughs> รอเล่นเลยอ่ะ โอ้โห คือน่าสนใจมากนะครับ คือ โอ้โห แต่ละเกมนี่คือแบบ โอเค คือผมยอมรับเลยว่าใคร ใครหาเกมลดอยู่อะซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่เกมลดเยอะมากแล้วก็น่าสนใจมากนะครับ ก็ ซื้อได้เลยนะ ผมบอกอย่าพลาดนะครับ มีถึงประมาณวันที่ 6 มกราแล้วก็คือมันควบคริสต์มาสปีใหม่ถึงปีหน้านะครับ ก็ไปตามกันได้เลยนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วยังไม่หมดก็ยังมีเวลานะ ก็ถ้าชอบนะครับ กดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วจะเป็นของ Epic นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ